คำศัพท์ภาษาไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บัตรภาพ อ่านว่า บัตรภาพ สมุด อ่านว่า สมุด ศึกษา อ่านว่า ศึกษา สืบค้น อ่านว่า สืบค้น วาดภาพ อ่านว่า วาดภาพ บันทึก อ่านว่า บันทึก สรุป อ่านว่า สรุป สำคัญ อ่านว่า สำคัญ แสดง อ่านว่า แสดง ตัวแทน อ่านว่า ตัวแทน